สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาทำแขนเสื้อเป็นแขนสั้นผูกโบที่ปลายแขนนะคะ ซึ่งจะมีส่วนโค้งตัดออกไปนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็กุ๊นโดยรอบ มาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ให้กดรอยแพทเทิร์นมาตรฐานของแขนเสื้อออกมานะคะ กำหนดความยาว สิบเจ็ดถึงสิบแปด เซนติเมตร แล้วก็ในส่วนของปลายแขนเสื้อ เราจะใช้วิธีการรูดนิดๆนะคะ แล้วก็ใส่ขอบ ในส่วนของปลายเสื้อตรงนี้ค่ะ ให้วัดขึ้นไป ห้า เซนติเมตร แต่ละข้างก็ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็โค้งค่ะ ในส่วนนี้เราจะตัดออกนะคะ แล้วก็จะใช้ผ้ากุ๊น สาม เซนติเมตร กุ๊นโดยรอบเลยค่ะ แล้วก็ขอบจะใช้ผ้าด้านละ สามสิบห้า เซนติเมตร หรือว่า ยาวกว่า แล้วก็ความกว้าง เจ็ด เซนติเมตรนะคะ ทำขอบแล้วก็จะได้ สองจุดห้า เซนติเมตร ให้ตัดออกมาเลยค่ะ แล้วก็ตัดในส่วนนี้ออกไปเลยนะคะ มาดูวิธีการทำกันค่ะ แขนเมื่อตัดออกมานะคะ ในช่วงปลายแขน ก็ให้ตัดตามแบบเลยนะคะ แล้วก็ใช้ผ้ากุ๊น โดยรอบค่ะ ตัดผ้ากุ๊น สาม เซนติเมตรนะคะ ในส่วนของปลายแขนเสื้อ ก็ให้ เย็บรูดนะคะ ให้พอดีกับวงแขนทั้งสองด้านเลยค่ะ เย็บรูดรูด แล้วก็จะมีผ้าขอบนะคะ ทำเป็นโบว์ค่ะ ในส่วนของปลายก็ให้แหลมนิดหนึ่งทั้งสองด้าน ความยาวประมาณ สามสิบห้า เซนติเมตร ความกว้าง เจ็ด เซนติเมตรนะคะ แล้วก็พับประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร ก็จะได้ สองจุดห้า เซนติเมตรนะคะ จะเป็นขอบของ แขนเสื้อ แล้วก็ผูกเป็นโบ เนี่ยค่ะ ให้ไปเย็บรูดก่อนนะคะ ก่อนจะมาใส่ขอบค่ะ เดี๋ยวเสร็จมาดูกันอีกครั้งนะคะ เมื่อเย็บเสร็จก็จะได้เป็นแขนแบบนี้นะคะ ในส่วนของส่วนหัวแขนก็รีดย่นกับเตารีดนะคะ เพื่อให้เป็นกระปุก หรือว่าถ้าไม่ถนัดก็ ให้เดินเส้นสองเส้นแล้วก็รูดที่หัวแขนนิดๆนะคะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ชอบใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีค่ะ